สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้เนาะมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เนาะ เลขชุดเต็มนะครับ คาดการณ์6ตัว 407251 นะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันเลขวิ่งนะครับ วิ่งบน 1 ตัวเน้นๆนะครับเนาะไม่เข้ามากี่งวดแล้วเนี่ย <laughs> นะครับ ไม่เข้ามากี่งวดแล้ว 1 2น่าจะ2งวดนะครับ วิ่งบนนะ ไม่เข้าแต่ว่าเลข6ตัวนี่ยังเน้นยังแม่นอยู่นะ ผมให้คำว่าใช้คำว่าแม่นเลยนะขี้โม้นิดนึง เพราะว่า งวดที่แล้วก็6ตัวเด่นไป3ตัวเนาะ ข้างล่าง92ข้างบน159เนาะก็มี1มี5มี2ติดเด่นอยู่จากเลข5ตัวอันนี้พูดถึงงวดที่แล้วเนาะนะครับงวดนี้ก็เช่นเคยครับนะผมมั่นใจเต็ม 100% เลยว่า อย่างน้อยๆมีเลขเด่นแน่นอนนะครับจาก6ตัวเนี้ย ครึ่งหนึ่งนะครับ3ใน6แน่นอนนะครับ แต่ผมจะจับเด่นถูกตัวหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ เด่นบน1ตัวเน้นๆนะครับ ก็ตัวเลขที่ได้มานะครับก็ได้มาจากการวิเคราะห์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้นนะครับไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับผม เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะครับ เด่นบน นะเน้นๆ1ตัว อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เนาะ เลขที่ผมจากสูตรหลักผมนะมีแค่4ตัวเองนะครับ มีแค่4ตัว มี4มี7มี0มี2นะครับมีแค่นี้เองนะครับ มี4ตัวส่วน5กับ1เนี่ยคือเอามาจากสูตรอื่นมาเสริมกันนะครับให้มันครบ6ตัวเพื่อจะได้ชุดเต็ม แบบนี้นะครับเพื่อจะวินเลขให้ได้เป็นเลขชุด3ตัวแบบ20ชุดเนี่ยนะครับเพราะว่า20ชุดสำหรับเลขชุด3ตัวมันอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นะครับแล้วก็6ตัวเนี่ย มันเพิ่มความเป็นไปได้นะครับ ทำไม ถึงไม่เน้นๆแค่3ตัวเอามาทำไม6ตัว ถ้าผมรู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับนะผมจะเน้นให้เลย3ตัวนะครับผมไม่เอามาหรอก6ตัว7ตัวนะครับ อันนี้คือ เราไม่รู้กรณีที่เราไม่รู้ว่าหวยมันจะออกตัวไหนนะครับ สิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดคือ หาเลข ให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ก็อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นะครับ เนี่ย3ตัวบน20ชุดนะครับไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนี่ย ถ้าเข้า3ตัวโต๊ดมาเนี่ย ในกรณีที่จ่ายเต็มนะและไม่อั้นนะ <laughs> ยังไงก็กำไรนะครับไม่ต้อง3ตัวตรงหรอกนะครับ โอเค วิ่งบน1ตัวนะครับเด่นบน1ตัวผมให้ตัวนี้เลยนะพี่น้อง 4นะครับ4เลย เอาโลโก้ไว้หน่อย กิตติคนคำนวณ อย่างที่บอกไว้นะ4นี่ไม่มาหลายงวดแล้วนะตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนะ ตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้วนะกัน16กันยายนนะครับ16กันยายนมาก็มาหลักร้อยด้วย นะครับ ปีที่แล้วเลข4ก็มาแค่4งวดเองนะ จากทั้งหมด24งวดนะครับ กิตติคนคำนวณ นะ4มาถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าเชื่อมันในเลข4ตัวผมนะครับมันก็แค่นี้เลข2ตัว44นะครับ47 40 42นะ74 04 24แค่นี้เอง นะครับ เพิ่มเข้าไปอีกก็ นี่ไงเลข5นะครับก็45 41 54 14ทำม่านกั้นไว้หน่อยนะครับนะทำม่านกั้นไว้หน่อย น่าจะได้รู้3ตัวล่ะ ผมวินเลขแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะถ้า3ตัวมันก็ เลข4ตัวมันวินได้แค่4ชุดเองนะครับมันก็จะมี4 7 0 4 7 2นะครับ7 2 0ครับ0 2 4นะ เนี่ยแค่นี้4ชุดนะครับ นะ หรือถ้าจะ คัดมาจากชุด20ชุดเนี่ยเอาเฉพาะชุดที่มีเลข4นะ ก็จะเพิ่มอีก6ชุดเนาะอีก6ชุดก็จะมี ไหนล่ะ724มีแล้วนะครับ2 5 4 5 1 4 1 4 7 1 4 2 4 7 5 1 2 3 4 อีกชุดหนึ่ง นี่ 401 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ อันนี้คัดมาเฉพาะชุดที่มีเลข 4 อยู่ในนั้นนะครับ ตัวสีดำก็คือเพิ่มเติมเลข 5 กับเลข 1 นะ ส่วนชุดตัวสีแดงนี่ก็เฉพาะเลข 4 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ก็ยังพอมีเวลานะครับในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ผมก็จะมีจุดสังเกตเกี่ยวกับหวย เดือนกุมภาหวยวันอังคาร ให้รับชมรับฟังอีกเยอะนะครับนะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไป จริงๆแล้ว แนวทางการหาตัวเลขเอาไว้ใช้งานเนี่ยมีเยอะแยะครับ นะแต่ว่า บางครั้งทำไปแล้วไม่มีคนดูอะเนาะนะครับคนดูก็ยังมีแหละแต่ว่า มันไม่เยอะนะครับ มัน คือที่ผมทำได้อยู่เพราะว่า กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องที่รับชมนี่แหละนะครับแต่บางครั้งยอดวิวน้อยนะครับซึ่งผมก็เป็นการให้เปล่าด้วยนะครับ ยอดวิวมันน้อยก็บางครั้งก็ท้อๆเหมือนกันนะครับทำคลิปนะครับ ไปไหนไม่ได้ก็เพราะว่ายังมี ผู้ชมสมาชิกที่เหนียวแน่นอยู่นะครับ ตามกันมาตั้งแต่สมัย สมาคมผู้นิยมตัวเลขนั่นแหละนะครับ ยังดูกันอยู่ ก็เลยหยุดทำไม่ได้แต่บางครั้งมันก็มี น้อยๆเหมือนกันเพราะว่า คนตามเป็นหมื่น <laughs> แต่ยอดวิวหลักร้อยนะครับเนาะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จริงๆคนตามก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ คน subscribe ก็เพิ่มขึ้นทุกวันแต่ยอดวิวไม่เพิ่มเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีคนทักมาเหมือนกันว่าทำไม ไม่เห็นคลิปไม่เห็นข้อมูลบน YouTube นะครับ บางท่านก็บอกว่า search หาแล้วยังหาไม่เจอเลยนะครับผม โอเค ก็ลอง เข้าไปที่ช่องแล้วกดยกเลิกการติดตามนะครับแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเผื่อมันจะกระเตื้องขึ้นมาบ้างในการแจ้งเตือนบนหน้าฟีดนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ